Smart Nation Smart Life ประเทศทันสมัย ชีวิตคนไทยก็ง่ายขึ้น DG Summit 2025 ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ เพื่อประเทศไทยมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านรัฐบาลดิจิทัลระดับโลก ด้วยพลังความร่วมมือของทุกหน่วยงานรัฐ วันนี้ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นสู่อันดับที่ 52 ของโลก ในการจัดอันดับรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของสหประชาชาติ และเป็นอันดับที่ 2 ในอาเซียนรองจากสิงคโปร์ แต่เรายังไม่หยุดแค่นี้ ขอเชิญร่วมงาน DG Summit 2025 จัดโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล งานสัมมนาและนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่แห่งปี มาร่วมฟังแนวคิด Digital Leader Shaping Tomorrow จากผู้นำระดับท็อปของภาครัฐและเอกชน พร้อมฟังการแบ่งปันประสบการณ์ตรงจากประเทศระดับท็อปด้านรัฐบาลดิจิทัล อย่างเดนมาร์กและเอสโตเนีย ที่ครองอันดับที่ 1 และ 2 ของโลก UN e-Government Ranking 2024 และพลาดไม่ได้กับ AI Workshop ด้วยเทคโนโลยีที่อัปเดตที่สุดสำหรับการทำงานในตอนนี้ โดยเหล่าผู้สร้างเทคโนโลยีระดับท็อป อย่าง Google Microsoft และ Line ที่หาฟังที่อื่นได้ยากมาก ๆ เลยค่ะ ที่สำคัญได้ลงมือทำจริง ๆ ด้วย และอย่าลืมมาเรียนรู้และทดลองใช้บริการเด็ด ๆ จากแอปทางรัฐ และนวัตกรรม GovTech จากหน่วยงานภาครัฐระดับท็อปที่มาจัดแสดงและให้บริการประชาชนฟรี ๆ ที่งาน พร้อมพบกับเหล่าพิธีกร ศิลปินดารานักร้องและมินิคอนเสิร์ตตลอด 2 วันในโซนนิทรรศการ แล้วพบกันที่งาน DG Summit 2025 14-15 ตุลาคม 2568 นี้ ที่ Sphere Hall ชั้น 5 และ Sphere Gallery 1 ชั้น M ศูนย์การค้า Emsphere กรุงเทพ ทุกอย่างฟรีนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ